ชายผู้ถูกสร้างโดยมนุษย์หาใช่เงื้อมือพระเจ้าแต่เขากลับถูกผลักไสโดยมนุษย์ผู้สร้างหลงทางและเดียวดายที่บังเอิญก้าวล่วงสู่สงครามสองเผ่าพันธุ์ที่ห้ำหันกันมาเนิ่นนานระหว่างปีศาจที่คิดจะทำลายโลกกับเหล่าภาคีกากอยที่คอยปกป้องโลกมันคือสงครามที่มนุษย์ไม่เคยล่วงรู้จอห์นฮับสตูดิโอขอเสนอ I Frankenstein สงครามล้างพันธุ์อมตะ ข้าถูกสร้างให้มีชีวิตในเหมันปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ศพเดินได้ที่ไร้ซึ่งวิญญาณเย็บชิ้นส่วนช็อตไฟปลุกชีพขึ้นใหม่ด้วยน้ำมือคนบ้าและด้วยสยองต่อสิ่งที่ตนสร้างเขาพยายามทำลายข้าแต่ข้าไม่ตายและคืบคลานไปหาเขาสังหารชีวิตเจ้าสาวที่เขารักเขาตามล่าข้าสู่ดินแดนทางเหนือข้ามีภูมิคุ้มกันต้านทานความหนาวแต่เขาไม่มีข้าฝังศพเขาในสุสานของครอบครัวดีกว่าที่เขาควรจะได้รับด้วยซ้ำข้าคิดว่านั่นคือจบแต่แท้จริงแล้วมันเพิ่งเริ่มต่างหากขณะเดียวกันนั้นก็มีพวกปีศาจที่เป็นลูกสมุนของเจ้าชายมืดเข้ามาเพื่อจับตัวเขาแล้วก็เกิดการต่อสู้เกิดขึ้นชายหนุ่มสามารถสังหารพวกปีศาจไปได้ตนหนึ่งพวกกากอยที่เฝ้าสังเกตการอยู่ก็เห็นเหตุการณ์เข้าชายหนุ่มเสียท่ากำลังจะโดนพวกปีศาจจับตัวไปพวกกากอยก็ได้เข้ามาช่วยเขาไว้กากอยสองตนได้เผยร่างมนุษย์ของพวกเขาออกมาขณะที่ชายหนุ่มสลบอยู่พวกกากอยต่างสงสัยในพละกำลังของชายคนนี้ว่าเหตุใดเขาจึงสามารถฆ่าปีศาจได้เคซายได้พูดขึ้นว่าเจ้าตัวนี้มันต้องมีอะไรดีๆในตัวแน่นอนมันเป็นสิ่งที่นาเบเลียสต้องการโอเฟียได้ค้นศพของวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์เขาก็ได้พบกับบันทึกเล่มหนึ่งซึ่งในบันทึกนั้นบอกวิธีการสร้างมนุษย์ขึ้นจากศพซึ่งสิ่งที่เขาสร้างก็คือชายหนุ่มที่นอนสลบอยู่ตรงนี้นั่นเองเคซายกับโอเฟียได้นำตัวชายหนุ่มกลับมาที่วิหารภาคีกากอยเพื่อขอความเห็นจากองค์ราชินีของพวกเขาทันทีที่กิเดียนนักรบคนสนิทของราชินีเห็นชายคนนี้เขาก็พูดขึ้นว่ามันเป็นแค่สัตว์ป่าฆ่ามันทิ้งซะลีโอนอร์ราชินีแห่งกากอยได้เอ่ยถามชายหนุ่มคนนี้ว่าปีศาจที่จู่โจมเจ้ามันต้องการอะไรแต่ชายคนนี้เขาไม่รู้คำตอบใดๆเลยแม้กระทั่งตัวเขาเองคืออะไรมนุษย์อสุรกายผีดิบหรือปีศาจเคซายกับโอเฟียได้บอกว่าได้ยินพวกปีศาจนั่นเอ่ยชื่อนาเบเลียสว่าเขาต้องการจับมันกลับไปกีเดียนก็ได้ย้ำอีกว่าถ้านาเบเลียสให้มันมีชีวิตก็ยิ่งมีเหตุผลที่จะให้เราฆ่ามันได้ราชินีมองเข้าไปในแววตาของชายคนนี้พร้อมกับพูดขึ้นว่าเขาไม่ใช่มันต่อมาราชินีเล่าเรื่องราวให้เขาฟังว่าเจ้าถูกจู่โจมโดยปีศาจสี่ตนภายใต้สังกัดเจ้าชายมืดนามนาเบเลียสโชคดีที่โอเฟียและเคซายเฝ้าอยู่ระแวกนั้นพวกเขาช่วยเจ้ามายังบ้านของเราภาคีกากอยถูกบันดาลให้มีชีวิตโดยเทพประมุขภารกิจสูงสุดของเราคือต่อต้านปีศาจสามานหก ร้อยหกสิบหก เดนนรกที่ถูกส่งมาโดยซาตานมนุษย์คิดว่าเราเป็นเพียงรูปปั้นประดับวิหารพวกเขาไม่รู้และมองไม่เห็นสงครามโหดเหี้ยมที่ฟาดฟันรอบตัวอยู่ทุกวันสงครามที่วันหนึ่งจะตัดสินชะตากรรมของมนุษยชาติเจ้าถูกดึงเข้าสู่สงครามนี้ชายหนุ่มก็พูดขึ้นว่าข้าไม่แยแสเรื่องของมนุษย์ราชินีใช่เราเคยได้ฟังเรื่องของเจ้าเจ้าถูกผลักไสโดยมนุษย์ผู้สร้างหลงทางและเดียวดายแต่เจ้าเป็นที่ต้อนรับของที่นี่ก่อนจะรู้ว่าทำไมนาเบเลียสต้องการเจ้าข้าขอให้เจ้าอยู่กับเรามันจะปลอดภัยเมื่อเจ้าอยู่หลังกำแพงแห่งนี้กิเดียนก็ได้คัดค้านว่าแต่มันเป็นคนฆ่าเมียของวิกเตอร์ Frankenstein ราชินีได้พูดอีกว่าความหุนหันชั่วแล่นผลักดันจากอารมณ์ที่เขาไม่เคยถูกสอนให้ควบคุมเขามีความเป็นมนุษย์มากกว่าที่เขาคิดข้ารู้ Frankenstein ไม่ได้ตั้งชื่อให้เจ้าข้าขอเรียกเจ้าว่าอดัมเชื่อข้าเถอะอดัมพวกเราล้วนมีเป้าหมายสูงส่งเจ้าแค่ยังไม่รู้เป้าหมายของตัวเองเพื่อปกป้องชีวิตของอดัมราชินีได้สั่งให้เคไซกับโอเฟียจัดหาอาวุธให้อดัมอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถฆ่าปีศาจได้ทุกวัตถุสามารถทำให้เป็นอาวุธสวรรค์ได้โดยการตราแห่งภาคีกากอยโอเฟียบอกกับอดัมว่าเจ้ามีพละกำลังว่องไวเหนือมนุษย์ใดๆรวมทั้งพรสวรรค์เจ้าควรใช้มันเลือกข้างในสงครามที่เจ้าย่างเท้าเข้ามาแล้วแต่อดัมกลับเพิกเฉยต่อไมตรีนี้พอเขาได้อาวุธเขาก็ออกเดินทางไปตามทางของเขาโอเฟียก็ได้ย้ำกับเขาอีกถ้าเจ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ที่นี่ต้อนรับเจ้าเสมอแล้วอดัมก็เดินออกจากวิหารนั่นทางด้านราชินีสั่งให้กีเดียนเก็บบันทึกของ Frankenstein ไว้ในห้องนิรภัยพร้อมกำชับว่าอย่าให้มันตกไปถึงมือนายเบเรียสเพราะมันคือหลักฐานว่าไม่ใช่พระเจ้าเท่านั้นที่สามารถสร้างมนุษย์ซึ่งเธอก็ไม่ได้บอกอดัมถึงเรื่องนี้เช่นกันว่าวิกเตอร์ Frankenstein ได้บันทึกเรื่องราวและวิธีสร้างเขาไว้บันทึกนี้มันยังเป็นปริศนาที่อดัมไม่รู้ว่ามันมีอยู่อดัมออกไปค้นหาดินแดนไกลสุดโลกที่ซึ่งไม่มีมนุษย์ปีศาจหรือกากอยต้นใดจะหาเจอหลายปีผ่านไปเนิ่นนานไม่รู้วันเวลาแต่เขาไม่แก่ชราหรือตายดั่งเช่นมนุษย์ในที่สุดสมุนของนายเบเรียสก็หาเขาจนเจอแต่พวกมันไม่สามารถจับตัวอดัมได้อยู่ดีอดัมหลบซ่อนมานานแสนนานตอนนี้เขาได้ออกมาตามล่าพวกมันเขากลับมาในสถานที่ที่เขาจากไปนานโลกมนุษย์เปลี่ยนไปมากในเวลาที่เขาไม่อยู่อดัมเริ่มออกล่าพวกปีศาจในระหว่างที่เขาไล่ล่าปีศาจอยู่นั้นอดัมก็โดนกากอยจับตัวกลับมายังวิหารสูเลียนยอดขุนพลของเจ้าชายมืดที่เฝ้าสังเกตการอยู่แถวนั้นเห็นเหตุการณ์นี้พอดีทางด้านเจ้าชายมืดนาเบเลียสหรือเวสเซตเขาได้จ้างให้ด็อกเตอร์เวสและด็อกเตอร์คาวทำการทดลองชุบชีวิตสัตว์ตามตำนานของ Frankenstein ซึ่งเหมือนกับว่าพวกเขาใกล้ความจริงขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งแล้วแต่เวสเซตต้องการให้พวกเขาทำการทดลองชุบชีวิตของมนุษย์ด็อกเตอร์เวสเธอแย้งว่าร่างกายของมนุษย์มันซับซ้อนเกินไปเวสเซตก็ได้ถามเธอว่าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับ Frankenstein ดรเวสก็ได้ตอบว่า Frankenstein มันเป็นเพียงเรื่องเล่านิทานสยองขวัญที่แต่งหลอกเด็กเท่านั้นและในปี หนึ่งพันเจ็ด จ็ดร้อยเก้าสิบห้า ไฟฟ้ายังไม่ได้ถูกนำมาใช้งานด้วยซ้ำแล้วเธอยังตั้งข้อสงสัยอีกว่าทำไมวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์เขาหายตัวไปถ้าเขาทำให้ศพมีชีวิตได้ทำไมเขาไม่แบ่งปันวิทยาการที่เขารู้ให้แก่ชาวโลกเพื่อช่วยชีวิตรักษาอัมพาตนักวิทยาศาสตร์ทุกคนทำบันทึกแม้ว่าการทดลองจะไม่สำเร็จก็ตามอย่างน้อยจะต้องมีบันทึกผลงานเขาและเวลาผ่านมากว่าสองร้อยปีสิ่งทดลองนั่นคงเหลือแค่กระดูกพอดร.เวสพูดจบเวสเซตก็ได้บอกกับเธอว่าการที่บางสิ่งยังไม่ถูกพบไม่ได้แปลว่ามันไม่มีจริงมันเป็นสิ่งทดลองสิ่งเดียวในโลกและไม่มีใครรู้ว่ามันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ตัดมาที่วิหารกากอยราชินีได้บอกกับอดัมว่าสงครามของเราเป็นการต่อสู้ในเงามืดมันไม่ใช่สนามรบเปิดให้เจ้าทำอะไรก็ได้ตามใจชอบกิเดียนพูดเสริมอีกว่าเจ้ารู้ไหมมนุษย์ถูกฆ่าตายในตรอกนั่นการกระทำของเจ้านำเขาไปสู่ความตายเจ้าต้องอยู่ที่นี่จนกว่าราชินีจะมีคำสั่งอื่นใดทางด้านเจ้าซูเลียนได้มาแจ้งข่าวว่าพวกกากอยจับตัวปีศาจของแฟรงเกนสไตน์ไว้ในวิหารเวสเซตก็ได้สั่งให้ซูเลียนไปจับปีศาจของแฟรงเกนสไตน์มาให้ได้ไม่ว่าจะต้องสูญเสียเท่าไหร่พวกปีศาจที่นำโดยซูเลียนก็ได้บุกมายังวิหารของพวกกากอยแล้วการต่อสู้ของสองฝ่ายก็เกิดขึ้นกีเดียนได้สั่งให้โอเฟียกับเคซายเฝ้าอดัมไว้อดัมได้ขอให้โอเฟียกับเคซายปล่อยเขาเพื่อที่จะได้สู้ทั้งสองฝ่ายสู้กันอย่างไม่เกรงกลัวฝั่งกากอยก็โดนพวกปีศาจสังหารไปหลายตนรวมทั้งโอเฟียกับเคซายด้วยพวกปีศาจล่อให้พวกกากอยออกมาจากวิหารแล้วซูเลียนก็เข้ามาจับตัวราชินีลีโอนอร์ไปซูเลียนบอกให้พวกลูกสมุนมันแจ้งข่าวกับกีเดียนให้นำ Frankenstein ไปแลกกับตัวนางทางด้านอดัมได้เค้นข้อมูลจากลูกสมุนปีศาจว่าเจ้าซูเลียนจับตัวราชินีไปไว้ที่ไหนพอรู้ตำแหน่งอดัมก็ออกไปล่าเจ้าซูเลียนทันทีกีเดียนที่กลับมาที่วิหารกลับไม่เจอตัวอดัมเขาเลยนำเอาบันทึกของวิกเตอร์ Frankenstein ในห้องนิรภัยเพื่อไปแลกกับราชินีลีโอนอร์แทนพอกิเดียนมาที่จุดแลกตัวเจ้าซูเลียนก็ถามหาปีศาจของ Frankenstein กิเดียนก็บอกว่ามันหนีไปแล้วแต่ข้ามีบันทึกการสร้างของวิกเตอร์ Frankenstein ซึ่งในขณะนั้นอดัมก็ซุ่มดูเหตุการณ์อยู่ในบริเวณนั้นทำให้เขารู้ว่าพวกกากอยปิดบังเรื่องบันทึกกับเขามาโดยตลอดทั้งๆที่เขาอยากรู้ว่าตัวเขาคืออะไรพอแลกตัวราชินีเสร็จอดัมก็แสดงตัวแต่เจ้าซูเลียนก็หนีไปได้ซูเลียนได้นำบันทึกของวิกเตอร์ Frankenstein มาให้นาเบเลียส นาเบเลียสได้นำบันทึกนั่นไปให้ด็อกเตอร์เวสเพื่อศึกษา อดัมตามมายังรังของพวกปีศาจเพื่อเอาบันทึกคืน และเขาได้รับรู้ถึงแผนร้ายของพวกมันว่าพวกนาเบเลียสกำลังจะสร้างกองทัพผีดิบขึ้นมา ระหว่างที่พวกด็อกเตอร์เวสกำลังศึกษาบันทึกของวิกเตอร์ Frankenstein อยู่นั้น พวกเขาก็พบความลับหลายอย่างเช่นวิกเตอร์ใช้ปลาไหลไฟฟ้าเพื่อให้พลังงานแก่สิ่งทดลองด็อกเตอร์เวสยังสงสัยอีกว่าสิ่งทดลองจะอยู่ได้นานแค่ไหน ทันใดนั้นอดัมก็ได้บุกเข้ามาเพื่อชิงบันทึกนั่นดรเวสเธอรู้ทันทีว่าชายผู้นี้คือสิ่งทดลองของวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์พวกสมุนของนาเบเลียสก็เข้ามาแต่พวกเขาไม่กล้าที่จะกลายร่างต่อหน้าดรเวสทำให้อดัมหลบหนีไปได้เวสเซตหรือนาเบเลียสก็ได้สั่งให้ดรเวสกลับไปพักผ่อนที่บ้านก่อนและเขาก็ได้สั่งให้ซูเลียนแอบตามดูเธอโดยให้เหตุผลว่าอดัมต้องมาหาเธออย่างแน่นอนเพราะเขาต้องการรู้คำตอบว่าเขาคืออะไรดรเวสคือคนเดียวที่สามารถให้คำตอบเขาได้พอดรเวสออกมาจากสถาบันเธอก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครแอบตามเธออยู่นั่นก็คือเจ้าซูเลียนนั่นเองอดัมก็แอบตามเธอมาอีกคนพอสบโอกาสเขาก็เข้ามาหาเธอแล้วก็เล่าทุกอย่างให้ดรเวสฟังว่าคุณไม่รู้หรอกว่าคุณทำงานให้ใครเขาไม่ใช่คนที่คุณคิดมันมีสงครามสงครามที่มนุษย์ไม่รู้กากอยกับปีศาจต่อสู้กันมาหลายร้อยปีมันอาจทำลายมนุษยชาติผมว่านายจ้างคุณเป็นเจ้าชายปีศาจชื่อนาเบเรียสมันตามล่าผมมากว่าสองร้อยปีแล้วอดัมก็พูดอีกว่าเราเดินกลางถนนโล่งแจ้งไม่ได้พร้อมกับถีบประตูเพื่อที่จะเข้าไปในอาคารเสียงดังทำให้ซูเลียนได้ยินและสามารถตามมาถูกอดัมเล่าทุกอย่างให้ดรเวสฟังต่อนาเบเรียสมันสะสมศพมนุษย์ไว้ใต้สถาบันที่คุณทำงานอยู่มันมีมากพอที่จะสร้างเป็นกองทัพอสุรกายที่เหมือนกับผมได้ดรเวสเธอก็ไม่ค่อยเชื่อที่อดัมพูดเธอก็ได้บอกว่าฉันเข้าใจคุณอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองในระหว่างขั้นตอนการคืนชีพขอโทษนะฉันไม่เชื่อว่ามีกากอยกับปีศาจพอดรเวสพูดจบเจ้าซูเลียนก็เข้ามาพอดีพร้อมกับกายร่างต่อหน้าดรเวสดรเวสก็พูดว่า
โอ้เวรแล้ว
แล้วการเผชิญหน้ากันระหว่างอดัมกับซูเลียนก็เริ่มขึ้นพวกเขาต่อสู้กันได้อย่างสูสีแต่อดัมก็พลาดในขณะที่ซูเลียนกำลังจะฆ่าอดัมอดัมก็พูดขึ้นว่าฉันเห็นศพพวกนั้นแล้วแกไม่มีทางควบคุมพวกเขาได้หรอกซูเลียนกลับบอกว่าการควบคุมไม่ใช่ปัญหาหรอกวิญญาณปีศาจหลายล้านตัวที่อยู่ในนรกกำลังรอโอกาสที่จะสิงร่างมนุษย์และกลับมายังโลกแกไม่มีวิญญาณและวิญญาณสามารถสิงได้แค่ร่างไม่มีวิญญาณเท่านั้นแล้วเจ้าซูเลียนมันก็หยิบบันทึกของวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ขึ้นมาขณะที่มันกำลังจะฆ่าอดัมนั้นดรเวสเธอก็ได้เบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าซูเลียนแล้วอดัมก็สบโอกาสและสามารถฆ่าเจ้าซูเลียนได้อดัมพาดรเวสกลับมาที่ห้องของเขาดรเวสทำแผลให้อดัมแล้วอดัมก็หลับไประหว่างนั้นดรเวสก็ได้อ่านบันทึกของวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์จนจบแล้วคลาวก็โทรมาหาเธอดรเวสได้บอกคลาวว่าให้รีบหนีออกมาจากแลบนั่นโดยเธอได้นัดเจอกับคลาวที่สถานีรถไฟพอคลาววางสายคลาวก็เจอกับลูกสมุนของนาเบเลียสที่อยู่ด้านหลังเขาดรเวสจะไปพบคลาวที่สถานีรถไฟโดยให้อดัมไปคุยกับราชินีกากอยแต่ด้วยความเป็นห่วงอดัมขอไปกับเธอด้วยดรเวสยังยืนยันว่าจะไปคนเดียวอดัมเลยมอบมีดพกของเขาให้เธอเก็บไว้พอดรเวสมาถึงสถานีรถไฟเธอก็โดนลูกสมุนของนาเบเลียสจับตัวไปที่แลบอดัมมาหาราชินีกากอยเขาไม่พอใจที่เธอปิดบังเขาเรื่องบันทึกอดัมพูดว่ามันคือประวัติที่บอกว่าข้าเกิดมาได้ยังไงข้าเป็นใครและเป็นอะไร ราชินีได้กล่าวว่าเจ้าเป็นชีวิตที่โดดเดี่ยวเดียวดายถูกปฏิเสธจากผู้สร้างเจ้ารวมทั้งมนุษย์โลกเจ้าไม่ต้องให้สมุดเล่มนั้นบอกหรอกแล้วอดัมก็บอกเธอเกี่ยวกับเจ้านาเบเลียสว่าเจ้านาเบเลียสมันพบวิธีเรียกวิญญาณทุกตัวที่พวกกากอยเคยส่งลงไปนรกกลับมาโดยพวกมันจะให้วิญญาณเข้าสิงสู่ในร่างศพที่ไร้วิญญาณแบบข้านาเบเลียสวางแผนนี้มาหลายร้อยปีและวิกเตอร์ Frankenstein ทำให้มันเป็นจริงข้าเห็นศพเหล่านั้นมีหลายหมื่นร่างที่รอพอได้ยินเช่นนี้ราชินีรีบบอกกับอดัมทันทีว่าเราเป็นมิตรกับเจ้าอดัมเราจะไม่ควบคุมเจ้าอีกเลยถ้าเจ้ามีบันทึกของวิกเตอร์เจ้าคงจะเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องทำลายมันซึ่งราชินีเธอก็กลัวว่าหากนาเบเลียสได้บันทึกไปมันจะสร้างอสุรกายขึ้นมาอีกมากมายอดัมสถานการณ์ของข้าเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ข้ามีเพื่อนแล้วเป็นมนุษย์ข้าจึงต้องปกป้องเธอราชินีถามจะให้เราทำอะไรอดัมก็บอกว่าพาเราไปจากที่นี่แล้วข้าจะบอกว่าศพพวกนั้นอยู่ที่ไหนแล้วราชินีก็บอกอดัมว่าพาเพื่อนของเจ้ามาที่นี่แล้วเราจะพาเจ้าไปอย่างที่เจ้าต้องการข้าทำผิดกับเจ้ามาหลายอย่างอดัมข้าจะไม่ผิดอีกพอราชินีพูดจบอดัมก็จากไปพออดัมไปลับตาราชินีก็บอกให้กิเดียนตามเขาไปพร้อมกับกำชับว่าทันทีที่เห็นบันทึกเล่มนั้นให้ฆ่าเขาซะอดัมกลับมาที่ห้องไม่เจอด็อกเตอร์เวสเขาหยิบเอาบันทึกมาไว้กับตัวแล้วกิเดียนก็จู่โจมเขาทันทีพวกเขาทั้งสองสู้กันแต่กิเดียนกลับพลาดท่าให้อดัมทำให้กิเดียนโดนอดัมสังหารจนร่างสลายไปพอกิเดียนตายกากอยทุกตนโศกเศร้าและโกรธแค้นอดัมมากพวกเขาต่างหมายที่จะฆ่าอดัมให้ได้ทางด้านนาเบเลียสได้จับตัวด็อกเตอร์เวสมาที่แลบแล้วมันก็ฆ่าคลาวพร้อมกับบอกว่าถ้าเจ้าไม่อยากให้คลาวตายก็ทำมันซะด็อกเตอร์เวสจำใจต้องปลุกชีพคลาวเพราะเธอรู้สึกผิดที่คลาวต้องมาตายเพราะเธอเมื่อกระบวนการเริ่มข้อมูลในแลบที่เธอทำอยู่มันก็ลิงก์กับพวกศพที่อยู่ด้านล่างด้วยตัดฉากมาที่อดัมเขาได้ทำการเผาบันทึกทิ้งแล้วเขาก็มาท้าทายพวกกากอยที่หน้าวิหารพวกกากอยบินตามอดัมมาเพื่อหมายจะฆ่าเขาแต่อดัมไม่ได้หมายที่จะเปิดศึกกับกากอยแต่อย่างใดอดัมได้ล่อพวกกากอยมาเผชิญหน้ากับพวกปีศาจทั้งสองเผ่าพันธุ์เผชิญหน้ากันเขาเปิดฉากสังหารพวกปีศาจทันทีราชินีจึงรู้ว่าอดัมต้องการจะสื่ออะไรแล้วพวกกากอยก็เปลี่ยนจากที่จะฆ่าอดัมมาสู้กับปีศาจแทนและแล้วชายผู้ที่ไม่ได้ถูกพระเจ้าสร้างก็เลือกข้างของสงครามครั้งนี้แล้วระหว่างนั้นเจ้าสมุนของนาเบเลียสก็เห็นท่าไม่ดีมันก็ได้แอบก๊อปเอาข้อมูลสำคัญแล้วหนีออกมาจากแลบอดัมเข้ามาข้างในแลบเพื่อช่วยด็อกเตอร์เวสเจ้านาเบเลียสบอกกับอดัมว่าแกไม่มีทางฆ่าฉันได้และฉันก็มีที่แบบนี้อีกเพียบกระจายอยู่ทั่วโลกสำหรับไอ้พวกกากอยกับพวกมนุษย์ไม่มีอะไรจะหยุดความวิบัติของพวกมันได้แล้วนาเบเลียสกับอดัมก็สู้กันอดัมได้ฟันไปที่ลำตัวของนาเบเลียสสามแผล แต่มันก็ทำได้เพียงแค่ระคายผิวของมันนิดหน่อยเท่านั้นเอง อดัมเสียท่าให้เจ้านาเบเลียส และเจ้านาเบเลียสกำลังจะเรียกวิญญาณปีศาจมาเข้าร่างเขาพร้อมกับร่างของพวกศพที่อยู่ใต้แลบนั่น ทางด้านราชินีกากอยได้ลงมาที่แลบด้านล่าง เธอได้เห็นศพมากมายอย่างที่อดัมบอกจริงๆ เธอสั่งให้พวกกากอยทำลายทิ้งให้หมดตัดฉากมาที่อดัม พอนาเบเลียสไล่คาถาจบเหล่าวิญญาณก็พุ่งขึ้นมาจากขุมนรกเพื่อที่จะเข้าร่างศพเหล่านี้ พอเสร็จกระบวนการเรียกวิญญาณเข้าสิงร่าง เจ้านาเบเลียสมันได้เอ่ยคำหนึ่งออกมา ยินดีต้อนรับลูกข้า เจ้าได้ร่างที่เด่นเป็นเอกลักษณ์แล้ว เจ้านาเบเลียสมันคิดว่าวิญญาณปีศาจสิงร่างอดัมแล้ว แต่มันคิดผิด อดัมยังคงเป็นตัวเขาพร้อมกับพูดขึ้นว่าข้าไม่ใช่ลูกแก และร่างกายนี้มันเป็นของข้า นั่นแสดงให้เห็นว่าอดัมเขามีวิญญาณอยู่แล้ว เพราะการที่วิญญาณปีศาจจะเข้าสิงร่างได้ ร่างกายนั้นต้องไม่มีวิญญาณ แล้วอดัมก็คว้าเศษเหล็กที่อยู่บริเวณนั้นกรีดไปที่ร่างของนาเบเลียสอีกหนึ่งแผลทำให้แผลที่เขาฟันไปทั้งหมดกลายเป็นตราแห่งภาคีกากอย ซึ่งมันส่งผลให้ร่างของเจ้านาเบเลียสระเบิด แรงระเบิดทำให้อาคารทั้งหลังพังทลายลงไปในหลุมลึกนั่น ทุกอย่างพังพินาศไป ราชินีลีโอนอร์ช่วยอดัมกับด็อกเตอร์เวสขึ้นมาจากหลุมลึก พอมาถึงวิหารกากอย อดัมพูดกับราชินีว่าทำไมท่านยังช่วยข้า ราชินีตอบเขาว่า เพราะในที่สุดเจ้าก็พบเป้าหมายสูงส่ง พอพูดจบเธอก็เดินออกไป และเรื่องราวของ I Frankenstein สงครามล้างพันธุ์อมตะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดหนึ่ง คะแนน ส่วน Rotten Tomato ก็ได้ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมว่าทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ ทุกๆคอมเมนต์และการกดติดตามของท่าน คือกำลังใจที่ดีที่สุดของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ